สวัสดีครับ จบไปแล้วนะฮะสำหรับครึ่งแรกของ แมนยูกับสเปอร์นะฮะปรากฏว่าสเปอร์เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของสตีเฟนเบิร์กไวน์นะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โห คือ แมนยูนี่ตอนแรกก็บุกมาดีๆครับครองบอลได้เยอะอยู่พอโดนยิงปุ๊บเครื่องช็อตนะฮะ กระตุกเลยครับรวนแล้วก็ไปไม่เป็นเลยนะฮะเอามาดูนี่ฮะตัวผู้เล่นแมนยูนะครับผมที่วันนี้ทางโซชาส่งลงสนามไปนะก็ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยใช้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้ โซชาเขายังให้โอกาสทางพวกแดเนียลเจมอะไรพวกนี้ลงสนามอยู่ก็โกเป็น เด เค อาร์ ครับเซนเตอร์เนี่ยใช้แม็กควายกับลินเดเลิฟยืนคู่กันแบ็คขวาเป็นวันบิซาก้าแบ็คซ้ายลุคชอนะแล้วก็มิดฟิลด์ตัว เชื่อมแดนกลางมีเฟร็ดเป็นตัวตัดบอลมีแม็กทอมเนี่ยช่วยเฟร็ดอีกทีหนึ่งแล้วก็มีบรูโน่เป็นหน้าต่ำนะฮะแล้วก็หน้าซ้ายเป็นแรดฟอร์ดหน้าขวาเจมหน้าเป้าเป็นมาซิยาวนะฮะครึ่งแรกเนี่ย คือแมนยูก็พยายามครองบอลแหละแต่ต้องบอกว่าเอ่อสเปอร์เนี่ยเขาก็ วางแผงแผงแบบ นักเตะเนี่ยมา มาแพ็คแน่นได้ค่อนข้างดีนะพอแมนยูได้บอลเนี่ยสเปอร์เนี่ยจะลงไปเอ่อครองบอลในแดนตัวเองเนี่ยคือแบบแทบจะครบทุกตำแหน่งเลยดังนั้นแมนยูจะแทงบอลเข้าไปหาบรูโน่เนี่ยแทบไม่ได้เลยจะต้องแบบป้ายออกทางด้านขวาให้แดเนียลเจมส์อย่างนี้ออกมาให้วันบิซาก้าที่ขึ้นไปเติมอย่างนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่ตบบอลเข้ากลับมาให้เฟร็ดอย่างนี้ให้แม็กคอมอย่างนี้ฮะก็คือเอ่อแมนยูยังจ่ายบอลเข้ากลางหาบรูโน่ ไม่ไม่ได้มากเท่าที่ควรจะเป็นนะแล้วพอไปทางด้านซ้ายเนี่ยแรดฟอร์ดก็มันบอลไม่ค่อยขึ้นทางด้านซ้ายไปแรดฟอร์ดสักเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายก็มันก็ไม่ค่อยไปถึง ในขอบกรอบเขตโทษของทางสเปอร์สักเท่าไหร่นะแมนยูเนี่ยจังหวะใกล้เคียงที่สุดก็คือมีจังหวะหนึ่งที่ไอ้ดาวิดอนซานเชสมันหม่งฉลับมาเข้าเท้าแรดฟอร์ดแล้วก็แรดฟอร์ดยิงทันทีแต่ ต้องบอกว่าฮูโก้ยอริสเนี่ย ยังยืนตำแหน่งได้ดีนะแล้วก็เซฟไว้ด้วยเท้าแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีมีพักเบรกกินน้ำไปช่วงครึ่งกลางครึ่งแรกเสร็จปุ๊บ จังหวะจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ตรงที่จังหวะนั้นเนี่ยเหมือนบอลเนี่ยโยนไปหาทางแรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดมันกระโดดสกัด สกัดบอล บอลมันพุ่งกลับมาในแดนตัวเองแล้วปรากฏว่าเออคือลุคชอเนี่ยดันขึ้นสูงเนาะแล้วคราวนี้บอลมาเข้าทางสตีเฟนเบิร์กไวน์ครับพา สตีเฟนเบิร์กไวน์เลยพาแฮร์รี่แม็กควายทัวร์เพราะว่าบอลเนี่ยมันมาทางนี้แม็กควายกำลังจะขึ้นไปครับเพราะว่ามันเป็นบอลขึ้นของแมนยูแต่ว่าพอ แรดฟอร์ดดันแบบกระโดดสกัดบอลพลาดเงี้ยมันก็เลยเป็นโมเมนตัมที่ให้เบิร์กไวน์วิ่งพาบอลขึ้นมาแล้วก็ซัดตูมไปที่ เด เค อาร์ นะแล้วก็ เดเคอาก็รับไม่อยู่นั่นแหละแม้ว่าจะถูกยิงตรงตัวก็โดนไปก่อน หนึ่งศูนย์ พอโดนไปก่อน หนึ่งศูนย์ ปุ๊บ แมนยูเครื่องรวนเลยครับแม็กคอมิเน่นี่จ่ายบอลไม่ค่อยดีบรูโน่ได้บอลบ้างครับแต่ว่าก็ยังจ่ายบอลไม่ดีแดเนียลเจมส์นี่หายไปเลยครับมาซิยาไม่ได้บอลเลยครับแรดฟอร์ดก็แทบไม่ได้บอลนะฮะ วันวิซาก้าขึ้นไปเติมก็ติดลุคชอนี่ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยทางด้านซ้ายของแมนยูเนี่ยโดนโดนเจาะค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าไอ้เจ้าเซิร์กอูริเย่กับอ่าเซิร์กอูริเย่เนี่ยชอบเติมแล้วก็บางทีลุคชอขึ้นเนี่ยตรงนี้จะว่างแล้วเออมันก็จะเหลือแม็กควายมาซ้อนคนเดียวเงี้ยก็จะทำให้เซิร์กอูริเย่มาแล้วก็ไอ้เบิร์กไวมามาลุยทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่โซชาน่าจะเห็นนะว่าตรงนี้ต้อง อาจจะต้องแบบมีคนมาช่วยช่วยลุคชอไม่งั้นคือแบบว่าแม่งแม่งเละแน่นอนนะส่วนทางด้านวันวิซาก้าต้องบอกวันนี้วันวิซาก้าก็เจอซอนฮึงมินเข้าไปซอนฮึงมินมันโอ้โห แม่งเจ๋งจริงว่ะคือ จังหวะเอาตัวรอดซอนฮึงมินนี่ดีมากๆเลยวันวิซาก้านี่แม่งแม่งแย่งที่ว่าแย่งเก่งนี่ยังแย่งค่อนข้างยากนะแล้วก็พาบอลไปกับตัวได้ดีแล้วก็ ตรงกลางของสเปอร์วันนี้ต้องบอกว่าเอ่อดีกว่านะคือเอ่ออีริกลาเมล่าก็ก็ถือว่าโอเค เอ่อไอ้เจ้าอะไรนะลืมชื่อ ดูก่อนมูซาซิโซโก้ยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าก็ยังช่วยกันได้ดีแต่ว่าแมนยูก็คืออย่างที่บอกฮะคือแดนกลางวันนี้ เอ่อพอโดนยิงไปเนี่ยค่อนข้างยวบแล้วก็ไม่ค่อย เอ่อดีเท่าที่ควรนะฮะในวันนี้ในในครึ่งแรกเท่าที่เห็นนะดังนั้น ถ้าดูจาก ฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนยูในครึ่งแรกเนี่ย คนที่น่าจะ ถูกตำแหน่งที่น่าจะถูกเสริมเข้าไปครับแดเนียลเจมส์เนี่ยมีโอกาสถูกเปลี่ยนออกสูงนะเพราะว่าเอ่อพอ บอลมาถึงเจมส์เนี่ยหนึ่งคือจ่ายไม่ค่อยดีแล้วเอ่อบอลไปกับตัวเนี่ยก็มักพาไปคือแบบผ่านยังผ่านเบนเดวี่ไม่ได้แล้วก็ผ่านพวกอิลิกลาเมล่าที่มาคอยตัดไม่ได้นะก็ อาจจะได้เห็นทาง แป๊บนึงนะผมขอดูตัวผู้เล่น ดูผู้เล่นก่อนคืออาจจะได้เห็นทางเมสันกรีนวูดลงมาก็ได้ครับเพราะว่ากรีนวูดเนี่ย ตัดตัดเข้าในได้นะครับผมซึ่งเดนิเอลเจมส์ทำไม่ได้เดนิเอลเจมส์เนี่ยจะต้องแตะออกขวาไปด้านข้างแล้วก็สุดท้ายก็จะโดนแหย่เท้าบล็อกไว้ได้ตลอดนะฮะส่วนตำแหน่งของแม็กทอมที่หลายๆคนมองว่าเอ้ยบ็อกบาก็ลงมาได้ผมว่ามีโอกาสนะที่อาจจะได้เห็นบ็อกบาลงมาในครึ่งหลังอย่างน้อยก็จะได้เห็นจังหวะผ่านบอลมากขึ้นครับเพราะว่าถ้าจะรอพึ่งบรูโน่ในวันนี้อาจจะต้องบอกว่ายากนะเพราะว่านักเตะของสเปอร์เนี่ยเขายืนแพ็คเกมรับค่อนข้างแน่นแล้วก็โอ้โหเสื้อขาวเต็มไปหมดเลยครับดังนั้นอาจจะต้องใช้บ็อกบาลงมาแทนแม็กโทมิเน่เพื่อเพิ่มมิติในการจ่ายบอลอีกอีกหนึ่งคนนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องลองดูแล้วกันว่า ทางโซชาจะเปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งแรกเลยหรือเปล่านะครับเอ้ยตั้งแต่เริ่มต้นครึ่งหลังเลยหรือเปล่าเพราะว่าเขาให้โควต้าเปลี่ยนถึงห้าคนนะแล้วตัวสำรองเนี่ยใส่มาได้ถึงเก้าคนซึ่งวันนี้ตัวสำรองของแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีตัวดีๆหลายคนนะอีลิกไบยี่ป็อกบามาต้าลินการ์ดโรเมโลอิกาโลกรีนวูดมาติกแล้วก็บันดอนวิลเลียมนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอ่าโซชาจะแก้เกมน้ำมูแกยังไงนะฮะเออ แม่งแมนยูแม่งเครื่องรวนเลยพอตอนแรกก็พอจะครองบอลได้อยู่คือ ก่อนหน้าที่สเปอร์จะได้ประตูขึ้นนำนะสเปอร์ แทบไม่มีโอกาสจะได้ยิงแมนยูมีโอกาสได้ยิงจากไอ้เจ้าซอนเทอร์มินแบบยิงเบาๆไป แล้วหลังจากนั้นคือพอสเปอร์แม่งยิงได้นะโอ้โห คือแบบแม่ง แมนยูเครื่องรวนเลยนี่ขนาดเอ่อแฮร์รี่เคนเนี่ยยังไม่ค่อยได้บอลนะแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ถูกตัดออกไปจากเกมพอสมควรเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ดูมีบทบาทมากสุดก็คือไอ้เจ้าที่ผมเห็นนะก็คืออิลิกลาเมล่าอันนี้ตัวตัดบอลตัวเตะนักเตะแมนยูคือแม่งตัดตัดเกมแมนยูบ่อยมากแล้วก็ซอนเฮงมินเนี่ยก็เด่นมากคือ เวลาบอลไปที่ซอนเนี่ย วันบิซาก้าก็แย่งยากแล้วแมนยูมันเหมือนแบบยังสื่อสารกันไม่ค่อยดีนะอันนี้ในมุมมองผมเองนะก็บอลมันยังไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรแล้วก็ทางด้านซ้ายของแมนยูอย่างลุคชอเนี่ยพอเติมขึ้นมาโอ้โหเจอจรวดอย่างเซิร์ชอูริเย่อย่างไอ้เจ้า เบิร์กไวน์อย่างนี้นี่แบบแม่งลงไม่ทันจริงๆแล้วพอ ทาง ถ้าจะให้ทางแม็กไวร์เข้าไปซ้อนอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดช่องว่างตรงเซนเตอร์อย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะตบบอลสเปอร์สามารถที่จะตบบอลเข้ากลางมาให้เคนหรือให้ซอนเทอร์มินที่มามาเสริมได้นะฮะก็ต้องบอกว่ามันยังมีแผงโหว่เอ้ยช่องโหว่ในแผงหลังของแมนยูอยู่นะฮะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าครึ่งครึ่งหลังเนี่ยโซชาจะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนตัวเร็วหรือเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเห็นได้ว่าคนที่มีประโยชน์น้อยสุดก็คือ เดนิเอลเจมส์นะแล้วก็แม็กทอมเนี่ยอาจจะมีประโยชน์น้อยนะฮะในวันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสของอย่างที่บอกฮะเป็นกรีนวูดหรือ ปอป็อกบาที่อาจจะได้ลงมานะฮะ โดนซะจนได้นะฮะ <laughs> คุณเอขำเลยนะคุณทัชนพบอกอย่าแพ้กันพอครับก็ไม่แน่ครับถ้าแมนยูยังเล่นแบบครึ่งแรกมีโอกาสแพ้เหมือนกันนะเพราะว่า จบสกอร์ไม่ได้เลยนะครับผมและจ่ายบอลแบบมันยัง เหมือนไม่รู้ใจเหมือนแบบอย่างที่ก่อนเหมือนสามเดือนที่แล้วมันยังไม่รู้ใจเท่าวันนั้นนะฮะคุณวันนี้ได้บอกว่าวันนี้ไก่ขอนะคะเออคุณชันชัยบอกว่าผมว่าลูกชอหลุดบ่อยนะครับอ่าคุณคุณขออ้ายบอกว่าสวัสดีครับพี่อ่าคุณบอกว่าอะไรเนี่ย wash hand หมายถึงอะไรเอ่ยล้างมือใช่ไหมฮะเออก็นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดูในครึ่งหลัง ว่าโซชาจะแก้เกมยังไง จบเมื่อไหร่เรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะมารอลุ้นกันว่าแมนยูจะเละ คาที่หรือเปล่านะฮะอ่ะค่อยว่ากันเดี๋ยวไปดูบอลกันต่อเนาะเดี๋ยวเจอกันหลังเกมสวัสดีครับ